Boxing เหรอ
เมื่อเวลา สองนาฬิกาวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ มิสเตอร์ซาวาทอร์ แอนเดร แคสตรอมดิน่า อายุ ยี่สิบสี่ ปี สัญชาติชิลี เดินทางเข้าแจ้งความร้องทุกข์กับร้อยตำรวจเอกพุทธรักษ์ สอนคำหาร รองสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองพัทยา ในสภาพดั้งจมูกหัก แตก มีเลือดอาบใบหน้า หลังถูกทำร้ายร่างกาย โดยเหตุเกิดภายในถนนคนเดินวอล์กกิ้งสตรีทพัทยาใต้ ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ซึ่งผู้บาดเจ็บเล่าเหตุการณ์ทางน้ำตา ผ่านล่ามแปลภาษา ว่าได้ออกมาจากสถานบริการแห่งหนึ่ง ซึ่งปิดให้บริการแล้ว แต่ตนเองอยากจะไปดื่มต่อที่ซอยบัวขาว แต่กลับถูกวินรถจักรยานยนต์รับจ้าง ทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บเสียก่อนหลังจากนั้นจึงได้โดยสารวินจักรยานยนต์รับจ้างอีกคัน ให้มาส่งยังสถานีตำรวจ เพื่อแจ้งความร้องทุกข์ ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยา ช่วยเหลือปฐมพยาบาลเบื้องต้น ก่อนเคลื่อนย้ายนำส่งโรงพยาบาล ด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวน ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบบริเวณจุดเกิดเหตุ พบร่องรอยคราบเลือดหยดเป็นทาง เมื่อตรวจสอบกล้องวงจรปิด ก็พบว่าสามารถบันทึกภาพวินาทีเกิดเหตุไว้ได้ทั้งหมด พบว่าเป็นชายสวมเสื้อกั๊กวินรถจักรยานยนต์รับจ้าง รูปร่างสูงล่ำ นั่งอยู่กับผู้บาดเจ็บ แล้วลุกขึ้นตบเข้าที่ใบหน้าจนหงายท้องถึงสองครั้ง และยังใช้เท้าเตะเข้าที่ใบหน้าอีกหลายครั้ง อย่างไม่ปราณี โดยที่นักท่องเที่ยวไม่ได้ต่อสู้ตอบโต้แต่อย่างใด ต่อมาเมื่อเวลา สิบนาฬิกาวันเดียวกัน พันตำรวจเอกพิสิทธิ์ภูลทรัพย์ ผู้กำกับการสภ.เมืองพัทยา ร่วมกับพันตำรวจโทสมบูรณ์เอื้อสมานไมตรี สารวัตรตำรวจท่องเที่ยวพัทยา นำกำลังเจ้าหน้าที่เข้าจับกุมนายอมร หรือเจี๊ยบ บุญมี นามสกุลเดิมคือนบตากูล ได้ที่บ้านเลขที่ หนึ่งสี่เก้าทับสอง หมู่สิบ ซอยบ่อนไก่ ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี พร้อมของกลางเสื้อวินและเสื้อผ้าที่ใส่ในวันก่อเหตุ พร้อมควบคุมตัวไปสอบสวนยังสภ.เมืองพัทยา หลังจากนั้นในเวลา สิบสามนาฬิกา พันตำรวจเอกกรวัฒน์ หันประดิษฐ์ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี พร้อมพันตำรวจเอกพิสิทธิ์ภูลทรัพย์ ผู้กำกับการสภ.เมืองพัทยา และพันตำรวจโทสมบูรณ์เอื้อสมานไมตรี สารวัตรตำรวจท่องเที่ยวพัทยา ได้ร่วมกันแถลงผลการจับกุมนายอมรบุญมี และได้ควบคุมตัวนายฤทธิศักดิ์ กัลลาสุมาโส อายุ สี่สิบห้า ปี วินจักรยานยนต์รับจ้างอีกราย ผู้อยู่ในเหตุการณ์ มาสอบปากคำ โดยจากการสอบปากคำ นายอมรหรือเจี๊ยบ บุญมี ผู้ต้องหา ให้การรับสารภาพว่าในวันเกิดเหตุ ผู้เสียหายชาวต่างชาติ อยู่ในอาการมึนเมา ได้มาพูดเซ้าซี้ให้ไปส่ง แต่ด้วยการสื่อสารที่ไม่เข้าใจกัน ตนจึงไล่ให้ผู้เสียหายไปที่อื่น แต่ผู้เสียหายกลับพูดจาวกวนเซ้าซี้อยู่อย่างนั้น ด้วยความที่ตนเป็นคนขี้รำคาญและโมโหง่าย จึงบันดาลโทสะลงไม้ลงมือไปในที่สุด ทั้งนี้ตนยอมรับผิดและอยากกล่าวขอโทษถึงการกระทำอันไม่เหมาะสมดังกล่าว ส่วนทางด้านนายฤทธิศักดิ์ กันสุมาโส วินจักรยานยนต์รับจ้างผู้อยู่ในเหตุการณ์อีกราย เปิดเผยว่าตนเองนั้นไม่ได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด มาเห็นก็ตอนที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติถูกทำร้ายแล้ว จึงพยายามเข้าไปห้ามปราม เมื่อเหตุการณ์สงบลง ผู้เสียหายบอกว่าอยากจะไปแจ้งความ ตนจึงพาไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจดังกล่าว ทั้งนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้แจ้งข้อกล่าวหา ทำร้ายผู้อื่นให้ได้รับบาดเจ็บ ทั้งร่างกายและจิตใจ พร้อมควบคุมตัวนายอมรบุญมีผู้ก่อเหตุ ส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมาย และหากแพทย์ระบุว่าผู้เสียหายมีอาการสาหัส ก็จะแจ้งข้อกล่าวหาแก่ผู้ต้องหาเพิ่มเติมต่อไป